สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อวตารไทยแลนด์ ผมไอไพ่เทพนะครับ ที่นี่นะครับเรารวมทุกความเชื่อทุกพิธีกรรม เรื่องเล่าดีๆมากมาย วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องพญานาคศรีสุทโธ เป็นความเชื่อของทางอีสาน ใครนะที่เคยไปคำชะโนดไปกราบไหว้บูชา วันนี้เราจะมาทราบประวัติพญานาคกัน ต้องเล่าไปทางเรื่องเล่าของศาสนาฮินดูกำเนิดของพญานาคเนี่ยอยากให้เข้าใจว่าพญานาคเนี่ยกำเนิดจากพ่อนะครับที่เป็นฤาษีชื่อฤาษีกัสยปะทำความเข้าใจกับฤาษีก่อนฤาษีในภาพของทุกคนที่เข้าใจเนี่ยไม่ได้ไปเดินดงเดินป่าอะไรเงี้ยฤาษีเนี่ยมีฤทธิ์เท่าเทพนะมีความสามารถในการให้พรการสาปเนี่ยนะเคยสาปเทพนะมาแล้ว หรือสาปพระอินทร์ก็ทำมาแล้ว ดังนั้นฤาษีเนี่ยถือว่าเป็นฤาษีที่มีฤทธิ์มาก ถ้าเป็นระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเท่าเทพเลยฤาษีกัสยปะมีภรรยาชื่อแม่นางกัตทูหรือแม่นางกัทรุแม่นางกัทรุเนี่ยได้มีการขอพรว่าขอให้ตนมีลูก หนึ่งพัน ตนเป็นงูที่มีฤทธิ์มากฤาษีกัสยปะก็ได้ให้พรนั้น ซึ่งไข่ก็ออกมาเป็นพันใบ ใช้เวลาฟักเนี่ยถึง ห้าร้อย ปี พญานาคที่มีความสำคัญนะครับ ขอกล่าวถึงพญานาคคนโตก่อน อย่างอนันตนาคราชที่เรารู้จักกันในชื่อของเสสนาค ความยาวของอนันตนาคราชเนี่ยเขาเรียกว่ายาวจนสามารถพันทั้งจักรวาลได้เลย ซึ่งพญาอนันตนาคราชเนี่ยได้รับหน้าที่เป็นแท่นบรรทมของพระนารายณ์ และเมื่อไหร่ก็ตามนะที่พระนารายณ์ลงอวตารลงไปพญาอนันตนาคราชก็จะได้มีการอวตารลงไปเคียงคู่ เพื่อไปช่วยทำให้ mission ของพระนารายณ์เนี่ยสำเร็จ เช่นตอนที่นารายณ์อวตารปางที่เจ็ดองค์รามหรือที่เราเรียกกันว่าพระรามที่เป็นที่มาของรามเกียรติ์หรือรามายณะเนี่ยพญาอนันตนาคราชเนี่ยก็ได้มีการอวตารลงไปเป็นพระลักษณ์ซึ่งเป็นน้องของพระรามที่เคียงคู่คอยรบทัพจับศึกด้วยกัน หรือไม่ว่าจะเป็นตอนนารายณ์อวตารปางที่แปดที่อวตารลงไปเป็นพระกฤษณะเนี่ยอนันตนาคราชก็ได้อวตารลงไปเป็นพลรามที่เป็นพี่ชายของพระกฤษณะ ถ้าใครเห็นคนที่ถือคันไถนะนั่นแหละ พลราม ส่วนพญานาคลูกคนที่สองนะที่ชื่อวาสุกิหรือวาสุกีเนี่ยมีความสำคัญในคัมภีร์ปุราณะมากๆ ก็คือที่เราเคยไปสุวรรณภูมิกันจะเห็นรูปปั้นเนาะที่มีเขา นะครับแล้วก็มีพญานาคเนี่ยพันเอาไว้ พญานาคตนนั้นน่ะชื่อพญานาควาสุกิหรือวาสุกี เรียกว่ายอมถวายตนไปเป็นเชือกละกันให้เทพกับมารเนี่ยชักเขย่อกัน เพื่อทำให้เกิดน้ำอมฤตหรือของวิเศษต่างๆ มากมายที่เกิดขึ้น ดังนั้นแล้ววาสุกิหรือวาสุกีเนี่ยก็ได้รับพรพิเศษให้ไปอยู่ที่คอของพระศิวะ ถ้าใครเนี่ยเคยเห็นพระศิวะเนี่ยจะมีงูพันอยู่ที่คอนั่นแหละครับ คือ พญาวาสุกี และก็ได้เป็นชื่อท่าวาสุกีที่อยู่ตรงหอสมุดแห่งชาติกรุงเทพ ทีนี้เรากลับมาเรื่องของพญานาคศรีสุทโธกันบ้าง พญานาคศรีสุทโธเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีถิ่นฐานกำเนิดเนี่ยอยู่ที่หนองกระแสจังหวัดอุดรธานี พญานาคศรีสุทโธเนี่ยมีเพื่อนรักเพื่อนสนิทชื่อพญาสุวรรณนาค ซึ่งพญาสุวรรณนาคเนี่ยต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากในแถบลาว ส่วนพญาศรีสุทโธเนี่ยจะดูแลในเขตของไทย ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกัน แบ่งหน้าที่ในการทำมาหากินในการหุงหาอาหาร มีกฎต่อกันว่าใครก็ตามนะที่เป็นคนออกไปหาอาหาร หาอะไรได้มาเนี่ยหารครึ่ง วันแรกพญาศรีสุทโธเนี่ยออกไปหาอาหาร สิ่งที่พบเจออย่างแรกและได้นำกลับมาก็คือช้าง ซึ่งก็ต้องเข้าใจนะว่าช้างเนี่ยตัวใหญ่ก็แบ่งคนละครึ่ง ก็กินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ ในวันถัดมาเนี่ยพญาสุวรรณก็ได้ออกไปล่าสัตว์บ้าง สิ่งที่พบเจอเนี่ยที่ล่าแล้วกลับมาเนี่ยก็คือเม่น ซึ่งเราเข้าใจว่าเม่นเนี่ยจะมีขนที่ยาวแหลม พอเอาไปแบ่งให้พญาศรีสุทโธปุ๊บเนี่ยพญาศรีสุทโธเนี่ยตกใจ และก็ทำไมรู้สึกว่ามันได้น้อย คือความเข้าใจของพญาศรีสุทโธในตอนนั้นนะเนื่องจากเป็นคนใจร้อนเนอะวัยรุ่นก็มองว่าเฮ้ยขนเนี่ยมันยาวขนาดเนี้ยตัวมันจะเล็กขนาดนั้นได้ยังไง ก็เลยรู้สึกโกรธพญาสุวรรณเนี่ยจะมาอธิบายให้ฟังเนี่ยก็ไม่ยอมฟังบอกว่าเศร้าๆอย่าว่าหลายไม่ฟังยังไงก็ไม่ฟังทั้งนั้น จนโกรธได้มีคำพูดออกไปว่าเราจะไม่มีทางรับอาหารจากเพื่อน ที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อไปอีก และนี่แหละเป็นชนวนสงครามที่ทำให้พญานาคสองตนเนี่ยทำสงครามกัน อย่างที่บอกไปเนาะพญานาคศรีสุทโธพญานาคสุวรรณเนี่ยมีลูกน้องเนี่ยด้วยกัน ห้าพัน ตน ดังนั้นแล้วก็เกิดสงครามเกิดขึ้น รบกันมานานถึง เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน ร้อนถึงใคร ซี อี โอ แห่งสวรรค์ พระอินทร์ พระอินทร์เนี่ยได้ลงมาห้ามทัพ ไม่ให้สองคนนี้ทะเลาะกัน พระอินทร์ก็ได้มีการสืบสาวราวเรื่องไป พระอินทร์เนี่ยประกาศเคอร์ฟิวไม่ให้เกิดการรบกันเกิดขึ้น และก็ให้มุดไปอยู่ใต้บาดาลกันให้หมด แต่พระอินทร์น่ะก็ได้ให้ mission พิเศษ ให้สองคนเนี้ยแข่งกัน แข่งกันว่า ใครสามารถสร้างจากหนองกระแส ลงไปสู่ทะเลได้ก่อนจะได้รับปลาบึกเป็นของรางวัล ซึ่งเราก็รู้เนาะปลาบึกใหญ่กินจุ ดังนั้นแล้วใครได้รับไปเนี่ยก็เรียกว่าอิ่มหนำสำราญอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพญาสุวรรณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใจเย็น เป็นคนที่เขาเรียกว่าคิดการไกลวางแผน ดังนั้นแล้วมองว่าการจะสร้างแม่น้ำเนี่ยจะสร้างทั้งทีเนี่ยต้องสร้างให้ยาวสวย ดังนั้นไม่ว่าจะมีภูเขามีอะไรก็ตาม จะต้องถล่มทลายออกไปให้หมด และก็สร้างให้เกิดวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม จึงเกิดเป็นแม่น้ำน่าน จะสังเกตเห็นว่าแม่น้ำน่านเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ยาวตรงที่สุดในประเทศไทย และรอบข้างเนี่ยจะมีทิวทัศน์ที่สวยงาม ทางกลับกันพญาศรีสุทโธเป็นพญานาคที่ใจร้อน เห็นแล้วว่ามีภูเขาต่างๆมากมาย ไม่สนใจอ่ะคุณจะลดเลี้ยวคดเคี้ยวไป ดังนั้นไม่แปลกเลยเขาเรียกว่าไม่เน้นสวยงามเน้นใช้งานไปถึงทะเลก่อนพญาสุวรรณแต่แม่น้ำนั้นน่ะได้เป็นแม่น้ำที่คดเคี้ยวมากๆจึงได้รับชื่อว่าแม่น้ำโขงซึ่งจริงๆมาจากคำว่าโค้งเพราะเป็นแม่น้ำที่คดเคี้ยวสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยพญาศรีสุโธเนี่ยก็เป็นผู้ชนะพระอินทร์เนี่ยก็เลยประทานปลาบึกให้ปลาบึกก็เลยมีเยอะมากในแม่น้ำโขงเยอะกว่าแม่น้ำสายอื่นหลังจากนั้นเนี่ยพญาศรีสุโธเนี่ยก็ได้มีการขึ้นไปเข้าเฝ้าพระอินทร์บนสวรรค์และก็ได้มีการกล่าวขอพระอินทร์ว่าขอให้มีสถานที่สามแห่งเพื่อสามารถขึ้นมาฟังธรรมขึ้นมาช่วยมนุษย์ชาวบ้านต่างๆมากมายด้วยกันขอเกตเวย์ขอจุดวาร์ปสามจุดที่สำคัญจุดวาร์ปแรกนะพระธาตุหลวงเวียงจันทร์จุดวาร์ปที่สองนะครับหนองคันแทที่อยู่ด้านล่างของทิเบตจุดวาร์ปที่สามแน่นอนคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีดังนั้นไม่แปลกเลยนะครับที่ทางฝั่งอีสานเนี่ยมีความเชื่อมากมายว่าคำชะโนดเนี่ยเป็นจุดที่เชื่อมต่อเป็นเกตเวย์เชื่อมระหว่างโลกบาดาลกับโลกมนุษย์ดังนั้นถ้าใครเคยไปนะจะรู้สึกว่าพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ร่มเย็นสงบอย่างน่าแปลกใจเลยแหละหลังจากชัยชนะที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยพระอินทร์ก็ได้มีการติงมีการเตือนเนาะว่าพญาศรีสุโธเนี่ยเรื่องทุกอย่างเนี่ยเกิดจากความใจร้อนดังนั้นแล้วว่าพญาศรีสุโธก็เลยได้ตัดสินใจที่จะขึ้นมาฟังธรรมในทุกๆวันพระและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคศรีสุโธดังนั้นไม่แปลกเลยที่ทางฝั่งอีสานเนี่ยจะค่อนข้างนับถือพญานาคมากเรามองว่าพญานาคเนี่ยเป็นผู้ปกปักรักษาทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขอย่างที่บอกไปเนาะว่าพญานาคเนี่ยจะขึ้นมาช่วยเหลือคนมากมายใครก็ตามนะครับที่บูชาพญานาคเนี่ยจะถือว่าคุณเนี่ยได้รับการปกป้องคุ้มครองให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จและเจอใครนะเขาก็อุปถัมภ์ค้ำชูฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและติดตามว่าครั้งต่อไปเราจะมาเล่าเรื่องอะไรกัน